โครงการ Change Together นะคะ สนับสนุนสิทธิมนุษยชน และดูแลผู้พิการเปราะบางนะคะ แล้วก็เด็กสตรี แล้วก็ แอล จี บี ที คิว พลัส ค่ะ ซึ่งโครงการของเราเนี่ยทำมาหลายปีมาก ทำร่วมกับมูลนิธิ เอ็ม พลัส ด้วย แล้วก็อีกหลาย ๆ มูลนิธิที่อยู่ในประเทศไทย ก็ส่งเสริมกีฬาเป็นพิเศษ แล้วก็เยาวชน ในตอนนี้มีความสำเร็จคือได้เห็นชัดว่าเชียงใหม่เรามีความเข้มแข็งนะคะ มีความเข้มแข็งนักกีฬาเราก็เก่งไม่น้อยไปกว่าใคร ไม่ว่าจะได้เหรียญหรือไม่ได้เหรียญแต่ก็เป็นผู้เสียสละ แล้วก็ต้องใช้ความพยายามมาก ซึ่งการที่หยกมองเห็นความสำคัญของคนหลาย ๆ กลุ่ม เนื่องจากว่าคนไทยไม่ได้มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คนไทยก็จะประกอบไปด้วยทุกอาชีพ ทุกอายุนะคะ ไม่ได้มีอยู่แค่เจนแบบทันสมัยหรือวัยรุ่น แต่ว่าคนไทยเนี่ยหยกมองว่า มีอยู่ทุกอาชีพทุกอายุเลย แล้วก็ทุกเพศด้วย ดังนั้นทุกคนเท่าเทียมกันหมด เหมาะสมที่จะได้รับการสนับสนุนด้วยกันจริง ๆ ค่ะที่ผ่านมาแล้วก็ตลอดไปก็คือหยกจะมีการมอบอุปกรณ์กีฬาตามโรงเรียนและสถานศึกษาต่างๆ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจอย่างเงี้ยเขาได้เหรียญมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องยินดีด้วยเพราะว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้เสียสละ ถ้าให้หยกไปแข่งก็ไม่อาจจะไม่ชนะ จริง แล้วท่านก็แบบมีความพยายาม คือคนที่มีความพยายามเราควรที่จะมีความแบบให้เกียรติทุกๆคนในทุกๆสิทธิ์เลยทุกๆอาชีพ ทุกๆอายุอะไรเงี้ยทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการหรือเด็กหรือสตรีอะไรต่างๆ แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ย
ทีนี้เราจะมีการต่อยอดยังไงต่อไป
ก็ในตรงนี้นะคะหยกก็จะมีการคือจริงแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีให้ทุนมา ในวันนี้แต่ว่าผ่านโครงการ Change Together ซึ่งเดี๋ยวเราจะมอบให้ต่อไปผู้ที่ได้เหรียญทอง ผู้ที่ได้เหรียญเงิน หรือแม้แต่กระทั่งผู้ที่ไปแข่ง แต่จะไม่ได้ก็ก็ได้ทุนได้ทุนในการฝึกซ้อมการเก็บตัวค่ะ แล้วก็ทาง สมาคมคนพิการ หรือทางโค้ชสามารถทำหนังสือขอความสนับสนุนมาผ่านหยกได้ แล้วเราก็จะประสานให้นะคะว่าอาจจะเป็นทุนในการเดินทางหรือการเก็บตัวเสื้อผ้าอะไรต่างๆ จริงๆแล้วจะมีการต่อยอดอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นตอนนี้หยกกำลังจะจัดแข่ง เป็นเหมือนทีมฟุตบอลนะคะที่แม่แตงแล้วก็ที่พิจิตรนี้ทำไปแล้ว แต่ว่าที่แม่แตงเนี่ยคือพอดีเป็นของทางทางเหนือเรา ก็จะตั้งใจจะส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้เล่นกีฬามากกว่าที่จะไปแบบเรื่องยาเสพติดหรือเที่ยวเตร่หรือเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะกีฬาเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เด็กมีวินัยแล้วกลายเป็นผู้ใหญ่และบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไป ค่ะ
คนไทยต้องสามัคคีสมานฉันท์ ถ้าคนไหนหัวร้อนก็ต้องนั่งสมาธิกรรมฐาน จะพักไหนก็ต้องพักก่อน จะมือกันไปทะเลพักผ่อน เอาเรื่องโรคหนักหัวจากสมองนั่งปรึกษาทางแก้ปัญหาไม่ใช่ไปยอง เราทุกคนต้องรักกันไม่ใช่มาแตกคอยึดกฎกติกาไม่ใช่มาแหกข้อ อย่าได้มีรอยร้าวชีวิตที่แตกจอที่ติดกันในเหมือนหัวใจที่มันแบกต่อ จะพักเล็กพักใหญ่ขอให้พัก ยกแขวนนวมลงสังเวียนเตรียมพักชกจะเหลืองแดงสีไหนให้มาชักธงยืนทำความเคารพใส่กันถึงจะสีลง